ออกกลางเขยังไม่เต็มความประสงค์ของอาตมาอาตมามีความรู้สึกว่าควรจะมีมากกว่าตะวันออกกลางถ้าจะถามว่าเมื่อไรจะพบของมากก็ตอบว่าเป็นเรื่องไม่ยากของที่เห็นแล้วมีแล้วถึงแม้ว่าจะน้อยไป การจะหาของใหญ่ที่มีมากกว่านี้ก็เป็นของไม่ยากเพราะก่อนของไม่เห็นยังไม่เห็นมีก็ยังบอกว่ามีได้และก็มีมาแล้วตอนนี้ไปก็ขอบอกว่าของใหญ่เขาจำนวนมากจะมีอีกถ้าจะถามว่าใช้เวลากี่ปีก็ขอตอบว่าไม่ใช่เป็นที่ปรึกษานี่จะได้บอกให้ บอกให้ก็ถึงแม้จะบอกให้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ใครเขาจะเชื่อเนื้อของมันอยู่ที่ไหนก็ต้องตอบว่าของมันก็อยู่ใ,ใกล้ๆกันไอ้ของเล็กมันก็ตั้งอยู่สูงกว่าของใหญ่น้ำมันที่บรรดาบริษัทต่างยพบนั่นมันคือเป็นตัวอย่างว่าประเทศตะประทานประเทศไทยมีน้ำมันแต่ของจริงๆนั่นมันต้องมี และก็ต้องมีมากถ้าถามว่าเมื่อไรก็ต้องรอคุณขึ้นก่อนทั้งนี้ก็ต้องถามเทวดาผู้เป็นญ,ญาตเจ้าหน้าที่ของท่านท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับบุญบรารมีก็หมดเรื่องไ,งไปเรื่องนี้ก็เลยไม่ต้องพูดกันพูดและก็กลุ่มเหน่อยเปล่า ต่อไปก็พูดกันใหม่มาคุยกันเรื่องทองคําดีกว่าทองคําที่เจือมาไรขายได้เหมือน,นั้นเอาไปง่ายๆแล้วก็ขอคุยเรื่องทองคําที่เอาไม่ได้ใชด้วยเรื่องทองคําทำไมชาติที่รู้สึกว่าท่านหวงน่ะความจริงท่านหวงท่านบอกว่ายังไม่ถึงวาระห้ามบอกสถานที่ แต่ว่าทองคำส่วนนี้บอกสถานที่ได้ก็ขอยืนยันว่าเอาไม่ได้ด้วยกำลังกหน้าทีวานุภาพแต่ว่าท่านพู้จะเอาถ้าเป็นเจ้าของมามอะไรก็ได้มานั้นพบ่อะไรก็ได้มานั้นเว้นไว้แต่ท่านเจ้าของจะไม่เอาดีไมด่ดีท่านเจ้าของปาไปเป็นพระอนาคามีขึ้นไป เห็นเท่าไรก็ตาเปลือแล้วคำว่าตาเปลือไม่ใช่อยากได้จนตาเปลือท่านไม่อยากมองเพราะว่าทองเป็นปัจจัยของความทุกข์จะลงความว่าเอาเรื่องคนนายกันเลิกไปลำคาญคนฟังลำคาญนเปล่าไม่ทราบตัวคนพูดเริ่มลำคาญตัวเองเอานี่ก็แล้วกัน มาดูกันในบริเวณวัดท่าสูงเขตรัวร้วกันยืดรั้วใหม่ให้ปรปยันที่สงเดิมที่สงเดิมหนึ่งเขาจดคองอเขาตกถึงครองยางใต้ลงไปประมีนิดเดียวแต่ว่าชันหนดใหม่พาไปติดโรงเรียนนี่อย่างนี้ว่าก็แสดงว่ามีผู้เอาที่วัดไปเป็นที่ของโรงเรียน เดีวว่าจะวาดองค์ใดหนึ่งทายกจะโอนให้โรงเรียนอันนี้ก็จะถือว่าทางโรงเรียนผิดถ้าในการผิดจะคงไม่ผิดถ้าไม่ให้เขาเอาไม่ได้วัดต้องให้เนื้อ่ายของวัดจะมีเพียงใดก็เป็นเรื่องของคนเวลานั้นเรามาไม่ทันแล้ไม่รู้เรื่องเขาคงไม่ผิด เอาที่เก่ากันจากที่เก่านี้ไปถึงที่เก่าที่ปรากฏแล้วคือยันทองอย่างมีทองไหมมีทองที่มีเจ้าของซึ่ยังไม่มาเกิดมีไหมก็ต,อต้องตอบว่ามีความจริงแหล่งนี้เป็นแหล่งที่มีโชคคือแหล่งวัดท่าสูถ้าจะไปดูคนแหล่งวัดยางแหล่งวัดยานี่ก็ทองไม่น้อย จากวัดใหม่ที่ตั้งใหม่ทองน้อยกับบริเวณเขตของวัดเก่าเขตของวัดเก่ามีทองอยู่หลายจุดจะได้จุดหนักเป็นตันเหตุว่าท่าสูงกัเไมนกันฉะนั้นเทวดาชั้นจารุมาราชจึงมีมากถ้าไ่าถามว่าอยู่ที่ไหนก็บอกก็เลยบอกว่าอย่าไปขุดเลย ถ้าเดียวของเขาผู้เฝ้าเขาไม่ให้อย่าวขุดไม่มีความหมาย้เรื่องการขุดทองที่เดี๋ยวของไม่ให้ถ้าผู้เฝ้าไม่ให้มันมีมาแล้วอาตมาก็ไม่จะไม่เล่าเรื่องของอาตมาเองที่โดนผีอรวาดภายเรือมาจากวัดสมกอเ <c oughs> นั่นงเขาไม่ให้เหมือนกันไปกับเพื่อนเขาอยากจะรู้วิธีกรรมของเพื่อนไปยังไงเพืเขาจะขุดทองกัน ก็เป็นเห็นวิธีกรรมแล้วแต่อำนาจของวิธีกรรมไม่โตไปกว่าอำนาจของเทวดาพ,พู้ราคาคืรอรวมความว่าคนถึงแม้จะแน่ขนาดไหนก็สู้เทวดาไม่ได้ตอนนี้ในเมื่อทู้เทวดาไม่ได้ก็จะไปสู้มันเลยหมดเรื่องบรณากาขคืรอรวมความว่าของนี้ก็แล้วกันของที่เขาไม่ให้จะไล่ฟังสักเรื่อง มันมีคนคณะหนึ่งเป็นคณะได้ไลายแทงมาคำว่าเป็นลายแทงลายแทงเขาเขียนเป็นแผนที่และมีคําอธิบายเสร็จ <c oughs> ว่าที่ตรงนี้มันอยู่กลางทุ่ง <c oughs> ที่ตรงนี้มีทองคํามีต้นไม้ชื่อน,นี้แล้วก็มีไม้ปักตัวอย่างตรงนี้ที่ไม้ปักจะตรงตรงตรงุตง่มทองคําพอดี ขาทั้งอาณาหมาย็ตั้งศาลเพียงตาแ <c oughs> ต่งศาลเพียงตาบูชาทวดานุา่งขาว่มขาวบูชากันไหวรุมปุมมัมปุมมัม,ม,ม,มถ้าถามว่าทำไมจึงรู้ <c oughs> ก็บอกว่าไปยืนดูเขาว่าเขาไม่ได้ปกปิดนี่ถ้าถามว่าไปยืนดูเขาอะไรต้องตอบ่าทำไมนั้นยังไม่บวชแต่ไม่มีเจตนาที่จะไปแย่งเขา อยากจะดูเขาเขาไว้วางใจเขาจึงบอกเมื่อเขาบอกก็เชิญชวนพื่อนอีกสองเพื่อนอีกสองคนไปด้วยไปดูพิธีกรรมเวลานั้นยังหนุ่มยังแน่นก็ยืนยันกับเขาว่าอันตรายต่างๆที่ะพึงมีมาเจาเล่าสามคนขอรับไปกันถ้ายังไม่ตายเพียงใดโจรปล้นไม่ได้ ถ้าโจรจะป้นเจ้าของทองคำก็ต้องปล้นเราสามคนก่อนทั้งนี้ไม่มีอะไรที่รัปสา,าต้องการอยากจะรู้เขาจะเอาก็ยังไงมันเป็นในเพียงข่าวเล่าลือพอไปถึงแล้วเขาตั้งสารเพียงตาทำทำวิธีบวงสวงนองเขาขาสามคนในห้าคนก็เตรียมเครื่องมือกระมาเตรียมจอบเตรียมเสียมพอตั้งสารเพียงตาเสร็จบวงสวงเสร็จ ยินเสียงคือคลอคือคลายคือคลาดใต้เป้นดินเรายินเสียงเหมือนตีปากหายปุ้ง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 เขาแน่นอนเขาแน่จริงๆเขาทาเก่งไปแล้วไปดูเทียนเทียนมันนั้นไฟลูกสวยที่ขึ้นฟูเป็นสีเขียวท่านเจ้าของผู้บอวอสบอกว่ามีผลเทวดานุมัติแล้วเขามีวิธีดูกัน ถ้าไม่เป็นไปตามนั้นแล้กก็เขาจะไม่มัดเด็เขาเขาจะไม่ทำเขาต้องมีพิธีกรรมรู้เทวดาให้หรือไม่ให้หลังจากนั้นเขาก็กั้นสายสินวงสายสินเสร็จเขาเขาสารซัดแบบที่มัน,นคล้ายคลึงกันจริงๆนะชัดเสร็จจะก็ลงมือขุดขุดไปขุดมาขุดมาขุดไปไม่ลึกเท่าไหร่หรือตื้นมากประมาณประมาณหนึ่งเมตร ก็เจอตุ่มใหญ่ตุ่มตุ่มใหญ่มากใหญ่กว่าตุ่มน้ำที่เขาใช้ธรรมดาในปัจจุบันก็กุดอ,อ้อมตุ่มเข้าไปลึกลงไปให้ตุ่มโผล่ขึ้นมาประมาณทักซึ่งศอกหรือศอกจะได้ในที่พออ้อมไปแล้วก็ตุ่มเด่งขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่ขึ้นจากดินนะอ้อมตัวทุดินโูล่ลงไปที่ปากตุ่มมีหินปิดเขาก็ขุดล้อมจนทั่ทงยกแผ่นหินขึ้นมาพ้น พอยกแผ่นหินขึ้นมาพ้นบรรดาท่านผู้ฟังตกใจพระทองเหลืองอารามเหลือจริงๆเป็นทองร้อมีทั้งสองอย่างทั้งทองแท่งขานาดเล็กและก็ทองรูปพรรณนอกจากนั้นยังมีแหวนวงโตๆก็ยังมีคอยเลยเอาิเปลอกข้อมือปลอกข้อมืออันใหญ่ๆ เราขโมยของเขาที่จะใส่ใส่คนแข็งเราก็ล้วมพวกเหล็กแสดงว่าคนสมัยนั้นโตมากทุกคนก็ดีใจต่างคนต่างทิ้งคนทุ่มไพ้สิงก็ทิ้งไพชสิงคงบวงสงก็ละพิธีกรรมคนสุดก็วางจอบวางเสียงวิ่งกันไปหาตุ่มตอนที่ก็วิ่งก้าไปก็ไม่ทราบว่าเขาจะวิ่งไปไหวตุ่มวิ่งไปกราบตุ่มแล้ววิ่งไปเอาทอง แต่ความจริงมันก็ไม่น่าจะรีบเพราะว่าขุดมาลงไปประมาณสองตุ่มโผล่ประมาณสองก็น่าจะขุดให้หมดพอทุกคนรีบวิ่งเข้าไปพอถึงตุ่มเอื้อมมือไปจับเขาจะจับตุ่มไม่จับทองไม่ทราบจะกลางวันนั้นไม่ใช่กลางคืนปลาตลัวตุ่มเลื่อนผืนดินเป็นโครงไปเลยไม่รู้ไปทึงไหน มีคนพอคลายคลายเข้าไปดูได้บอกไปไม่ไหวแล้วไปไกลมากมองไม่เห็นนี่เป็นเรื่องสจใจเขงเทวดาผู้รักษาในเมื่อเทวดาท่านไม่ให้ก็ไม่มีทางจะได้จะก็มาสงสัยว่าไปบอกให้เขาไปบอกให้เขาแล้วเขาทําตามวิธีกรรมตามคำ,ำ,คำแนะนำแต่ทำไมจึงไม่ให้ กลับมาบ้านบ้านอยู่ใกล้บ้านท่านอาจารย์เทศแต่อาจารย์เทศเนี่เป็นครวัตเขาไปกราบกราบท่านอาจารย์เทศแต่ท่านเทศท่านดูทางในเก่งท่านเิายาก่อนให้ใครถ่าว่าใช้หลับตาปีปเดี๋ยวก็ตอบพอไปกราบกราบท่านท่านอาจารย์เทศก็ยิ้มทาไมท่านจะหลับตาท่านก็ถามว่าสงสัยที่ตุ่มววิ่งไปในแผ่นดินใช่ไหมก็ตกใจทันที ถามว่าอาจารย์อาจารย์ทำไมถึงทราบท่านบอกว่าทําไมจะไม่ทราบอริวดามาบอกฉันนี่คราวาดนะให้ดีนะบรรดาท่านบุกฟังอาจารย์เทศที่มีคนเคารพนับถือมากท่านเป็นคราวาดที่เคร่งครัดในศีลในธรรมก็กินข้าวสามเวลาเหมือนกันมีลูกมีเมียเหมือนกัน แต่ศีลธรรมที่กระวาสจิพึงปฏิบัติได้ถึงเคร่งครัดมากเป็นคนที่บรรดาประชาชนในแถวหลายๆตำบลเคารพนับถือมากคนมาหาท่านวันๆนหนึ่งมากกว่ามาหาเจ้าวาาทีวัดบีพอ,อีย่างยิ่งมาขอพยากรณ์บ้างมาช่วยสะดอกเคราะห์บ้างช่วยบรรเทาทุกข์บ้างท่านก็ทำทุกอย่างที่ท่านมีความสามารถรวมความว่า ก็ถามที่ว่าเป็นเพราะอะไรให้เขาแล้วเนี่ยยัไม่ให้เท่าก็บอกว่าเขาทําผิดท่านสั่งให้เขาสั่งให้มาเฉพาะแต่นี่คนของเขาเกินมาห้าคนคนขุดจริงจริงแล้วสามคนที่หน่งเขาของเขาถ้าาก็ทำโดยเฉพาะเขาจะได้ทองคําวันนี้แล้วก็มีผู้เธอไปสามคนเข้าไปรวมกลุ่มกันเทวดาเขามาบอกฉันบอกทําผิดระเบียบ ผมให้ไม่ได้ต้องรอไปก่อนก็รงความคําว่าร้องเทวด,ดาก็ไม่มีเวลานี่ระวรนดาท่านบุกฟังเรื่องพีพระเทวด,ดาวเฝ้าทรัพย์ก็มีนุภาพอย่างนี้นะยังมีมากกว่านี้เยอะในวันหน้าจะคุยกันอีกก็ะรวงความว่าการทรัพย์ในดินสินในน้ํามีจริงแต่สิทธิที่เราจะพึงได้ไม่แน่นอนนัก ดังนั้นทองในบริเวณวัดท่าสูงก็ดีวัดยางก็ดีขอยืนยันว่านอกจากทองเขาพระเจ้าจากกักรพรรดิที่อยู่ลึกมากเป็นกิโลอย่าจะเจาะลงไปเลยไม่พบหรอกแค่เอาแท่งทองใหญ่ๆมาวางบนถนนยังมองไม่เห็นเลยก็จะไปเจาะทําไมไม่เกิดประโยชน์จะเกิดความโลภบอกไว้ก่อนเลยบอกว่าไม่มีสิทธิ์ ปเดียพราะอย่างยิ่งทองนานอกจากทองพระเจ้าจักรพรรดิทึ่อยู่ตื้นกว่าแต่ว่ามีเทวดารักษาเข้มแข็งมากก็ไม่ตื้นนักคําว่าตื้นกว่าได้เจาะไปครึ่งกิโลยังไม่ถึงเลยทั้งหมดทองคําที่รักษานี่ยู่ลึกมากแต่ว่าเขาจะให้เขานำขึ้นมาตื้นอค่ใกล้ผิวดิน ก็ลงความว่าท่านบนใดถ้ามีวิชาความรู้อยากจะพิสูจน์ไวยคือเหมือก็ลองพิสูจน์ก็ได้ไอ้ hey, แปลกที่น,นิทานนะถ้าดิพิสูจน์แล้วจะพบแต่ดินหรือว่าหินใต้ดินยอมว่ากันนะเพราะนี่มันเป็นเรื่องนิทานนิทานนี้ก็เล่าตรงความความ,ความเป็นจริงได้แต่มีเหตุว่าเราไม่ยืนยันจะทั้งหมดเรื่องโบราไปหรือวิลายก้ามทีเอาอะไรดี ออกจากจังหวัดอุทัยธานีข้ามไปฝั่งมโนรมดีไหมเดินต่อแตะต่อแตะคลานบ้างเดินบั่งอิรุปปุบปับปุบปับข้ามน้ำไปเพราะไม่มีเรือมารับไปมองดูเรือก็ไม่มีใครเข้ามารับพูดกับคนนั้นพูดกับคนนี้ก็ไม่มีใครเขาพูดด้วยเขาไม่สนใจเหมือนก็เราเป็นลม เมื่อเราเป็หลมแล้วไปอากาศในเมื่อไม่มีใครก็สนใจไม่มีใครรับแล้วก็เดินข้ามน้ําไปก็ได้ไมันเด้งเล็กๆแม่น้ําเป็นของหลวงหลวงอะไรหลวงตาเวลานี้หลวงตาข้ามไปก็เป็นของหลวงตาถ้าหลวงตาไม่ข้ามไปก็เป็นของหลวงท่านของหลวงที่ส่วนกลางเมื่อข้ามไปแล้วก็ไม่รู้จะไปไหน ไปแวะที่วัดแกนเหล็กก่อนดีกว่าไหมถ้าจะไปแวะวัดเกนเหล็กก็มีอะไรบ้างมีแต่ผีแมวป้ายดีกว่าเลยไปที่ธรรมมูลธรรมมูลที่มีรัพย์มากมีรัพย์เยอะในเชิงเขาในถ้ำเล็กๆแถวนั้นมีทรัพย์มาก <c oughs> แล้จะเข้าไปได้ยังไงนี่เมื่อพวกตั้งแถวยาวเหยียดตั้งแถวสามชั้นไม่ต้มตั้งแถวรับหรือแสดงความเคารพนะทุกคนในแถวมีกระบองหมดถ้าเขาแสดงความเคารพด้วยกระบองตีหัวนก็แยเป็นกันดีเคยยกมือบอกให้บอกพี่ใช้ใบยบไปก่อนนะนะจะยืนตั้งแถวที่นี่จะไม่แวะเข้าไปละคนหน้าเาก็ยกมือไหว เขาานจะไปไหนนะครับโตกโน่นที่ไปเขาที่บอกชื่อไม่ได้หลังจังหวัดชัยนาทที่เขานี่บอกชื่อไม่ได้ถ้าความจริงถึงมาไม่บอกแต่คนเขาสนใจเขารู้ถ้ารู้เองไม่เป็นไรบอกชื่อเสียระเบียบ <c oughs> <c oughs> ก็ย่องวาไปเขาไปถึงจังหวัดชนยนาทถึงทางสามแยกหรือสี่แยกสามแยกก็แล้วเาสี่แยกก็แล้วกันนะไปตามถนน การิงเดินไม่ต้องอาสายถนนก็ได้พูดถนนก็เลยกันไปถึงสี่แยกปับหันหลังเข้าเมืองจังหวัดหันหน้าเข้าเมืองจังหวัดชนาดก็บอกแถวกับหลังหันแถวกับหลังหันแถวมีใครบ้างคนเดียวไปคนเดียวก็กับหลังคนเดียวก็พร้อมเพียงกันดีแต่เท่าที่มีไปอีกท่านก็อยู่นอกแถว มันจะไม่ต้อรอรับคำสั่งนั่นคือยายายิ้มแม่สียิ้มสามสี่แม่ยิ้มสามสี่สิบแม่ยิ้มท่านท้าวมหาราชยิ้มสีมหาราชท่านอินทกะยิ้มท่านปู่ยิ้มท่านปู่ใหญ่ก็ยิ้มพระก็ยิ้มถามท่านปู่ใหญ่บอาท่านยิ้มอะไรถ้าบอกคุณฉันเป็นพ่อคุณนะ ไอ้ที่ฉันยิ้มมาจจะไม่ได้ยิ้มคุณน่ะฉันยิ้มคนอื่นที่ก็เห็นว่าคุณเป็นคนบ้าเพราะคนเดียวบอกแถวได้แถวหน้าเดินแถวหลังเดินแถงกับหลังหากับหลังหันกับหลังหน้ากับหน้าเนี่ยมันไม่จําเป็นต้องบอกเราเป็นคนคนเดียวท่านถามว่าจะไปไหนท่านบอกว่าจะไปหาท่านมาหาหนาท้า,ทามาหาหนาคา ท่านปู่ใหญ่ก็บอกว่าอ๋อท้ามหานาคาอาดีตพ่อของคุณใช่ไหมท้ามหานาคาเนี่ยอดีตเคยเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองในแถวน้นู้นย่านคนครสวรรค์ตาคลีแล้วก็ทรัพย์ส่วนหนึ่งที่เป็นของคุณแบ่งให้คุณที่เป็นราชโอรสคือลูกชายไอ้นี่ประวัติมันดึกดำบรรพเอามาไว้ที่เขาลูกนั้น ทองที่เป็นทองแท่งจริงๆมีน้ำหนักประมาณ13ตันแต่ทองรูประพันธ์จริงๆก็มีน้ำหนักประมาณครึ่งตันกับบรรดดเครื่องเพชรอีกสามถังสร้อยเพชรหูเพชรต่างเพชรต่างแหวเพชรแหวนเพชรเพชรทุกอย่างเพชรที่ประกอบแล้วแต่เพชรที่ยังไม่ประกอบเป็นหัวแหวนเป็นสร้อยต่างหาก คุณจะไปที่ภูเขาลูกนั้นใช่ไหมก็เลยกลับทินตะบกว่าใช่พรเอาก็ไปได้นี่คุณไม่ต้องต่างท่าโยมคุณมาแล้วคือพ่อเก่ามาแล้วท่านเท้ามหานาคาท่านเท้ามหานาคานี่เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชเป็นเทวดาด้านทิศตะวันตกเป็นลูกศิษย์ของท้าวิรุณปักพอท่านมาแล้วท่านแสดงความเคารพท้าวิรุณปัก ท่านวิรุณปักก็บอกว่าเข้าไปคุยกับลูกชายก็แล้วกันจะให้อะไรกันบ้างท่านก็รายงานบอกตั้งแต่ปีพศออ .2588 ผมบอกให้แล้วสองครั้งทำแผนที่ก็ทำให้แล้วทำขีดก็ขีดให้เขยงก็เขียนให้บอกจุดให้บอกทางให้เปิดทางให้ทุกอย่างหินผานหน้าไม้ที่บางมบผมก็รื้อให้หมดบางแล้วแค่เปิดหินไม่กี่แผน่น ก็จะเริ่มพบทองคําแต่ว่าเอาสิมาอะไร <c oughs> บอกให้ยกเป็นของพระพุทธศาสนาไปบูชาพระรัตนตรยัยเคยบอกให้ยกเป็นของหลวงก็เลยถามว่าหลวงอะไรเวลานี้เขาไม่ได้ตั้งหลวงกันแล้วท่านลูกชายบอกเวลานี้หลวงเถิงเขาไม่ได้ตั้งกันแล้วก็ให้พระรัตนตรยัยดีกว่าถ้ายังมีคุณหลวงคุณคุณพระอยู่ก็จะให้ ท่านปู่ใหญ่ก็ถามว่าเวลานี้ขออยู่ครบบริบูรณ์เลยอาจารย์ใหญ่ที่นั่นเด็ก็เคยขอไว้ก็เอาอะไรไปบ้างที่ท่านถามกันในความจริงท่านรู้ท่านใหญ่ท่านจะมารู้ท่านเท่ามหานาคาท่านก็นบอกว่าเขาไม่ได้เอาอะไรไปเลยเขาเป็นเพียงออกปากขอแต่ส่วนของเขาเขาไม่ขอของเขามีหายเดียว แต่ใครขอส่วนใหญ่ของลูกชายนี่ผมก็ให้ไม่ได้มันคนละสร์คนละส่วนเขาบอกว่าจะไปสร้างในสร้างอาคารในพุทธศาสนามันก็คนละเรื่องอย่างนี้ต้องถือว่าเธอมีความโลภอนุมัติไม่ได้เอาดบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราไปกันยังไม่ทันถึงดีกว่าเพราะว่าเวลามันเหลืออีกสองนาที เราก็มาคุยกันตอนนี้เพราะรายการนี้เป็นรายการธรรมะ <c oughs> ในเนื้อแท้จริงๆเราได้ธรรมะอะไรบ้างในนิทานจริงๆทายาทธรรมะกันก็ได้เยอะแต่ถ้าดิคิดไม่ออกก็มาเป็นวิปัสสนาญาณเอาก็ยิงดีกว่าทุกท่านที่กล่าวมาแล้วท่านตายหมดตายแจกคนไปเป็นเทวดาบ้างไปเป็นหมบ้าง แล้วก็มีพระเท่านั้นที่ตามมาท่านอยู่เหนือพรหมท่านมีความสุขความจริงเป็นคนคนดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมคนดียังไม่พ้นความทุกข์เป็นเทวดาหรือพมตายจากความที่เทวดาหรือพรหมก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเปรตบ้างสุรกายบ้างสติชานบ้างไม่มีความสุขจริงสู้ไปนิพานไม่ได้ถ้าไปนิพานจะไปทางไหนขึ้นตน้นเสียก่อนทิพไปนิพาน ก่อนจะทำอะไรก็ตามขึ้นต้นปักเสาซะก่อนลงเข็มซะก่อนนั่นคือหนึ่งให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายทุกคนอย่าลืมความตาย <c oughs> ยังไงยังไงมันก็ต้องตายกันแน่หลังจากนั้นก่อนจะตายก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ อย่าสงสัยในความดีของท่านพระเราต้องเลือกพระสงฆ์เราต้องเลือกถ้าพระสงฆ์ที่เป็นปุถุชนก็ต้องเลือกองค์ไหนควรไหวองไหนคนวรนนรบองไหนไม่ควรไหวองไหนไม่ควรรบองค์ที่ควครไหวควรรพแล้วก็รบก็ไวหวด้วยความจริงใจองค์ที่ไม่ควรไหวไม่ควรรบแต่จําเป็นต้องไหว้ก็ไหวโดยมันญ,ญาิเขาเรียกว่าสัจเทว่าไหว เพราะท่านพระประเภทนี้ไหวแล้วไม่มีอนิสงส์เพราะอนิสงส์ที่พึงมีก็สร้างความเดือดร้อนให้ต้องถือพระอ,อริยะเป็นสําคัญพร <c oughs> ะอริยะตั้งแต่ปรรโสดาบันขึ้นไปไม่สร้างความเดือดร้อนหลังจากนั้นทุกคนก็มีสินห้าและก็หมดสิบให้ครบถ้วนคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดกรรมสี่ไม่ดื่มสุราดเมลัยในทางกาย ทางวาจาไม่พูดโดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเหลวไหลไระประโยชน์ทางจิตใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัยกรุงใครโดยไม่ชอบธทมไม่จองล้างจองฝันใครได้ยอมรับนาถีคำสอนพุทธเจ้าเท่านี้เราตั้งต้นปณิพนันได้อาราบ,บันรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างไรเวลาเหลือแค่สิบวินาทีองขอลากรขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล,ผล ยงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี